เสียงดังๆได้
ในเจน่ะ
โอ้
เออ มาแต่นี่ดัง เบิ่งแน่ยามมีขี้ชอกขี้ชี้
ซี่ใส่บ่ได้มีต้นกิก แต่ต้นเป่า
เก็บออกดีแม่งไหม้แม่งตอก
กอดต้นเป่า
เจ้ากินยาเมื่อคืนเป็นอะไร นอนได้นอนเนี่ย
เออได้นอนนะแล้วกินยา
ก็ได้เบิดและชุดสุดท้ายเขาจะไปซื้ออยู่
ซื้อมาไว้นี่นะ
อืม
พอมึงกินกับเหล้าไข่ได้แล้วอ่ะ
ไข่แล้วเราก็ได้นอน
กูกินอยู่กูหักยามมันพิษกับพอ
เนี่ยมันอืดถึงบ่ใหญ่
อืม
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเด็กพี่น้อง
บ่ได้อืดเด้
สวัสดีพี่น้องเลือดไข่หมูแดง ไข่หมูแดง แกงไข่ปลาเลยพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีตอนสีแจ้ง
ตอนเจ๊
ตอนแจ้งยังว่าแจ้งขาดเลย
เออยังบ่แจ้งง่ายก็4 โมงกว่า5 โมงก็ยังบ่แจ้ง
5 โมงปลายนะเพิ่นลุกมาแบบว่าเตรียมเนี่ยเพิ่นลุกมาเอากัน ย่อลงเนาะ
5 โมง 7 นาทีเขาแห้ง
ฮะ5 โมง
7 นาที
ฮะ5 โมงอ่ะ
5
5 โมง 7 นาทีเออเริ่มเข้า6 โมงอ่ะ
ไหว
บ่เป็นหยังดอกพอดีเลยซ้ำ
ยังอีก43ยังอีก53สิได้กินกันพี่น้องเอ้ยไอ
อืม
แต่ว่าบ่เห็นก็ล้างให้กลัวให้สิกิน มันไอ
หมอนี่มันอยากอึ้งแน่นะ
มื้อนี้เตรียมแต่เช้าแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่น สิซันก่อน ก่อนทุกมื้อพี่น้องเอ้ย สิซันเช้ากว่าทุกมื้อเพราะว่าเพิ่นสิออกเดินทางกลับเมื่อไทยพุ่นล่ะพี่น้อง เพราะสิขึ้นไปส่งอยู่สนามบิน คือเก่าหั่นแหละพี่น้อง เครื่องบินออก9 โมง
9 โมง 40
อืม ฮอดพุ่น9 โมงกว่าๆก็พอดีเนาะ
แม่นได้ 10 โมง 40ได้
บ่
เฮาไปหอด9 โมงมันมา เนาะยาย
8 โมงปลายนะฮอด9 โมง 40นะมันย่นขึ้นเมื่อ
หรือบอก
อืมขึ้นเมื่อเวียง
คือ
เพื่อฮอดผล10 โมงอันจักนาที
อืมก็ไปต่อขามไทย10 โมงกว่าอยู่พุ่นเฮาเพราะว่าบ่ได้ขี่ขามเลยเด้พี่น้องเพราะว่า
นับอันเบิ่งโมง9 โมง 40เลยแหละ
9 โมง 40แล้วก็เตรียมเด้อประกาศบอกโดยสารออกขึ้นยนต์นั่นแหละ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่มื้อนี้วันที่15บ่
อันนี้
14มื้ออื่นนี่แด้นเขาสิเปิดอัน สนามบินนั่น อยู่ในสวรรค์นี่อันเปิดแบบมียนต์บินขามประเทศไทยโดยตรงโลด
เออไปกรุงเทพ
เออไปกรุงเทพโดยตรงมื้ออื่นนี่แหละ
สนามบินมหายภูมิ
<laughs> เว้าเพิ่นก็อย่าเว้าอะไรอย่างอื่นมาอย่าพูด
<laughs> พี่น้องได้ว่าบ่เป็น ยังเกาะ
ไอ้ยาพูดบ่
จังหวัดชัยภูมิ
เออย่าแล้วยังว่าเป็นกว่ามหายภูมิบ่
แต่ว่าจะอย่าพูด
เออนั่นน่ะโอ้ย
จังหวัดชัยภูมิ
ย่าแล้วยังว่าเป็นกว่า
มหายภูมิ
เผิดโอ้
เพิ่นมาอาย
จังหวัดชัยภูมินั่น
ไปกรุงเทพตลอดค่ะว่าบ่เป็นพี่น้องเลย
เดินย่นบ่เดินย่นอยู่กรุงเทพ
บ่อนเขาอันนาเล็กเขาอันนาหนาพาเฮามาเบิ่งนั่นน่ะ เฮาได้เห็นบ่แล้วอยู่แท่นั้นน่ะ ยามมื้อแลงเราพามาขี่รถเลาะเบิ่ง
เห็นก็ว่าบ่เป็นรู้จักอยู่ว่าบ่เป็น
แบบคือกูอยู่กับเราถึงไงแหละหัวจักคือประชาเขาว่านะ แบบว่าบ่เป็น
สิเป็นอยู่ดอกค่ะ
ย่าเราอยู่ใกล้ลาวเทิงเด้อพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นเพิ่นเอิ้นหยังเกาะ
ขา
<laughs> เขาเจ้าว่ามันน้องตกแต่งเด้อพี่น้อง
เพิ่นเผาขี้เถ้าก็เขา
สมัยนี้เขาเจ้าให้ห้องเล่าเติ้งเจ้าบ่ได้ให้ห้องกะ
เทียนเลยเนาะ
เฮาเอิ้นลาวเทิงกูมื้อนี้เฮาก็เว้า
มันซ้ำ
ให้เกียรติเขาเจ้าแต่บ่ให้เอิ้นขาค้อมแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม แบบว่าของเฮาอยู่กับเราถึงทำบักห้อยเนี่ยก็อะเลาะ
อะเลาะบ่
อืม
อะเลาะ
อะเลาะ
เขาดิจ้ะ
คือส่งหน่อยส่งดีแท้
เขาก็อะบอย
อะบอห่วย
อะบอย
<laughs>
บ้านเจ้าอยู่นะหรือว่าบ้านอื่น
อะเลาะอะบอ
บ้านใกล้กัน
เออ
อยู่ใกล้กันหน้าต่อกัน
ไข่หมูแดงน้ำเจ้าได้จ้ะเนี่ย
แกงใส่ปลา
ยักตัวนี้บ่ฮู้
เก่งแต่ป้า
เออทำไมแดงก็เออเขาเอิ้นอะไรนะบ่
บ่แล้วเฮาถามเอิ้นว่าแนวใด
ตามภาษาขาแข่งใส่ผ้า
<laughs>
บ่ฮู้ตัวนี้
อืม ฮู้จักน่ะบ่ ไข่มดแดงเขาฮ้องว่าหยังอาแรงบ่
ตัวหู ตัวหูตัวโบ
ฮะ
ตัวหูตัวโบกูก็ได้
เออตัวหูตัว
บ่ฮู้
ของเรา
บ่
เบิดอันนางอ้อน่ะเขามาถามอันถามหางัวนะ
บ่ได้ถามเขาเนาะ
อัน อะอายะ อายะ เห็นมันตะแกรงอันนี้แกงไม่หมด
<laughs>
แกงของไม่ไม่หมดเรื่องอะไรแกงอะไร
มันบ่จัก
มันบอกจะตายนางก็จะพามางัว
กล้วยน่ะกระบือ
อืม
เขาตามหา
งัวน่ะจะแกง
ตะแกงพี่น้องอันงัวน่ะ
ตะแกรง
อืม
บ่
ตะแกง
อืม
เขาตามหา
กล้วยน่ะกระบือ
ควายน่ะกระบือ
ตะแกรง
อืม
คันเอิ้นที่เขาเด้อ
จะโดย
จะโดย
อืมแต่โดย
จะโดยจะโดย
จะโดยเด้อ
จะโดยเด้อบ่
จะโดยเบิ่น
อืม
จะโดย
บ้านอีหยัง น่ะ
อันโอ้ยจะโนน
จะเบิ่นยะจะโดย
อันหน่อไม้นี่เขาฮ้องหยัง
อบัน
กะบัง
เออ
มิตรอาทางนั้น
อาบัง
อืม
พี่น้องคันหน่อไม้น่ะอาบัง
นั่นอาบัง
ไปเยเวิร์นไปหาอาบัง
มันบังอยู่
วายได้ยาย
วายดิสัญญา
เอาวาย
อาบังอาบอยบ่
วาย
โอ้ยบ่แม่นเลยยายกูบ่จัก
บ่แม่นดอก
วาย
บ่จัก
โอ้ย
แนวโตหูก็ฮู้โตบ่ฮู้ก็บ่ฮู้
เฮ็ดเด้จ้ะ
ฮะ
เฮ็ด
เฮ็ดก็เอิ้น ผู้เอิ้นคือเฮาก็เอิ้น เฮาก็ว่าเฮ็ดบางคนก็เขาว่าไปนำเฮาอะ
อืม
เออ
แต่จะนู่นน่ะก็จะใน
มันอยู่ตัวเขาก็บอกเอาเฮ็ดแล้วเนาะ
เฮ็ดแต่จะนู่นแต่ใน
อืม
โอ้
จะนู่นจะในเมื่อครับจะชวนยายคูณยายคูณไปพาจะนู่นจะใน ไปหาอาบัง
ยังใส่ลืม
อาบังใช่ปะจิวะนะ อาบังก็คือหน่อไม้พี่น้องจะนู่นจะในน่ะเฮ็ด
มันก็คือหน่อไม้นะฮะ
ยายคูณไปหาอาบังว่ะ
ก็ได้อยู่แล้ว ตอบ
เหมือนไปหาจะนู่นจะในเด้ดอนใดบ่
ก็ได้ ดอนไหน
เมื่อพี่น้องเขาไปปาดหมากใหม่กันพี่น้องเลยเดี๋ยวสิมาถ่ายให้ต่ออีก
ปาดรถเลย
ตามมาบัดนี้พี่น้องอาหารเฮา สิมีแต่อาหารบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า
บ่วงใส่จักใส่ละบ่ใส่กาบหนึ่งสองค่ะ
อันนี้ อันนี้แกงไข่แกงอันป้าขอใส่ไข่หมูแดงแต่ไข่หมูแดงมานอนอยู่ทางพื้นพี่น้อง
ใส่เดียวบ่วงใส่นี่เด้
มีอะไรอย่าง
สองสามกาบนะพอ
อันนั้นปิ้งหมูกับปิ้งไก่พี่น้อง อันนี้แกงหน่อไม้ใส่ใบแมงลักหรือว่าผักนางตู่
อีหยัง
หมักซัง
หมักสัง
สิเอามาปลูก
บ่ดูอีแม่หมักสังก็เอามาปลูกบ่มีที่ยาทั้งนะ
เออ เอาโลดนะ
มันบ่ได้มีได้มีได้อยู่บนต้นอยู่กกเดียวน่ะ
เอ อ โอ้
เอามันมากาที่เอื้อนใส่ มาแล้วมาเผลอก็เบิดจะลืม อันนี้ได้เป็นหยัง
ของหมู
ของข่อยนี่ของข่อย
ของข่อยเนาะ
โอ้ ได้ว่าของเจ้า
บ่
อ่ะอันนี้ไปเนี่ย
นี่แกงเขียดน้อยใส่ผักด่างขมพี่น้อง
ถูกอันนี้ก็เอาลงลูก
แจ่วมักเล่น
มันก็เนี่ย
อาหารมื้อนี้ก็มี 3-4อย่างเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ นี่นะอยากได้กับหนวดจะเป็น
อันนี้สิเป็นลวก
เอาละแม่มากลับไร
ผักกะหล่ำกับผักอันกาดซ้อมพี่น้อง
มาแล้วก็ไปใส่นวด โอ้ย
กับหนวดมันมีอยู่หนวดก็มีอยู่
กิ นอาหารข้าวแล้วก็ต่อด้วยของหวานพี่น้อง
นวดนี้ก็เอาละแม่กลับไปใส่
มีหมักม่วงหมักหุ่งสุกแล้วก็แตงโมเนาะพี่น้อง
เออมาตัวใดก็เอาโลด ของอีเจมันเอามาเมียนให้ ตามมาโหลดนะ คือสิเอาเบิดเอาโลด เมื่อเมียนใส่นู่น คอยมาแล้วคอยนะเอามา ลง
นี่กระทั่งกะยะเอานะเฮาถิ่มกันหลายเติบมันจะกลับนี่ไงกลับอันนี้
อันนี้ก็บ่มากเลยมันงามแต่ กับอันนวดผู้สาว
กลับมาผู้สาว
บ่มัก
นี่แหละพี่น้องเครื่องกินเฮาเตรียมเนาะ
อืม เอา
ตายอยู่โลก
มีเงิง แกงแกงแกง
นุ่งใส่ผ้าที่นะบ่ ยัง
บ่ได้กิน
แจ่วในห้องยาร่องพี่น้อง
นุ่งโลด ก็ได้บ่อ่านก็มักตัวนี้ก็จังเอาลง
แบ่งกันเห็ดได้พี่น้องเลย ตอนนี้ก็แจ้งแล้ว
นุ่งให้มันแล้วลูก พอจะไปหาตัวหนักก็
ไปอยู่แล้ว
นั่งแต่อาย
ไปหาสวนหาสวนตา
ไอเดี๋ยวก็ไออย่างนี้เลย
โอ้เสียงเป็นขุงขุง มาเบิ่งปิ้งปลาค่ะพี่น้องปิ้งไว้ให้พ่อใหญ่พามกิน <laughs> พี่น้อง
กินตัวหนึ่งเนี่ยกินก้อนมากเลย
เอาแต่สิใจหม้อ
เสียงในอยู่แล้วกินเออกระถึกพี่น้องเอ้ยพญาตินั้นเขากินเบิดปลาพ่อใหญ่พามน้องสาวเพิ่น
ปั้นเขาเลยพี่น้องเอ้ย
แห้งอายแล้วเนาะ
เฮ้ยอีซุยวะอี
เอ้ย
เมื่อแล้วพี่น้องบ้านเลย
ซุยวะ
มันชื่อหล่นมันคือเป็นเลยนะ
อืม
มันคือ
พอใจอันนะมันซื่อๆ เออ เออเออ
อืม ได้อยู่ สามคน สี่ได้อยู่สี่คนเนอะ
ดูหาสองคนให้แล้วเอาปากจุกปองจุกปองจองปองจองปอง